สบายดีสบายดีพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามตอนบ่ายเนาะพี่น้อง บ่ายแฮงสองสามโมงแล้วเนาะ ตู่นน้อยออกมา เกี่ยวข้าวซอยนาป้าคือเก่าเนาะ มื้อเช้าเราก็ออกมาแล้ว อันนี้สิต่อคลิปที่สองเนาะพี่น้อง ฮ้อนเตรียมเครื่องเสื้อผ้าเบิดแล้ว เราก็สิลงไปเกี่ยวเนาะ เพราะว่าเราออกมากะบ่ายสองสามโมงแล้วเนาะ เราก็สิไปถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งยามตอนแลงเนาะ แดดอยู่แต่ก็ธรรมดา แดดอยู่แต่ว่ามันบ่ร้อนเนาะพี่น้อง มันมีลมอยู่เนาะ มันก็บ่ร้อนแรงปานใด ข้าวงามหั้นนะ ข้าวงามแล้วก็เกี่ยวสบายเนาะ มันก็เลยบ่ขี้คร้าน <laughs> มันก็เลย อั่น ม่วนเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวงามเราก็บ่ บ่คิดง้อเนาะ เราก็สิไปถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ตู่นน้อยก็ถือขาตั้งกล้องมาแต่บ่รู้ว่าสิตั้งได้ส่ำใด ไปกันเลยเนาะพี่น้อง สิไป อั่น กินน้ำเย็นซะก่อนแล้วเราก็สิลงเนาะ สบายบ่หาสิจับให้ สบายแฮงเลยเนาะพี่น้อง แต่ว่าเราเว้ามันสิบ่ได้ยินแล้วมันอยู่ไกล
ว่าสิบ่ได้ยิน
ใส่ขาตั้งกล้องเอาสบายบัดนี้บ่หาคนจับให้ เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวยามตอนแลงกับเฮียฮัก <laughs> เกี่ยวข้าวกับเฮีย
มาซอยนี่กูยังปวดขาปวดแข้งพี่น้อง
เกี่ยวกับเฮียฮัก ตัดข้าวมื้อเดียวก็แล้ว ความว่าเก่ง ตัดมื้อเดียวได้สามไร่สี่ไร่ คันละลูกหมูหึมลุบแล้ว โทรศัพท์ตกน้ำพุ่นว่ะ
ที่สี่ขา
สามขาแต่ว่ามันก็แหนนได้ล่ะค่ะสามขา มันก็แหนนเลย ใส่สามขามันก็แหนนเลย พี่น้องเกี่ยวข้าวยามตอนบ่ายเด้อพี่น้อง บ่ายแฮงสองสามโมงแล้ว <laughs> บ่ายแฮงจนฮอดสองสามโมง โอ้โหว่าอีหยังเกี่ยวข้าว สมมุติว่าจ้างคนก็อันนี้ว่า
เนาะ
เฮ็ดแบบมันไว
เปลืองเงินเนาะ
มันไวโพดอันนี้ว่าสิฮอดสี่โมง
เป็นจั่งใด
ข้อย หน้าเพิ่นอยากได้เกี่ยวเองเด้ บ่มีเงินเลย เบิดอันนี้เด้ที่ก็พอได้ซื้อกินหั้นแหละ
นี่เขามาซอยคนละทอง
เขาเจ้าก็ บ่พอ ซอยบางดำน่ะเด้
ต้นเกลือมาซอย
ตอนเกี่ยวบ่พอ ไปตุ่มเนาะก็อันนั้น พี่หมอพี่น้องในบงนะ บงแมงมันแม่นบ่ลุงหัก โอ้เป็นตาย้านแฮงเลี้ยงนะพี่น้อง จักบงเพียเลยอันหลายๆนะ อุ้ย แต่ว่าเกี่ยวเขาเขาบ่เห็นแมงมัน บ่ทันเห็นแมงมันจักโต พี่น้องเขางามงามเขางาม เขางามงามมันเนี่ยติดดำหนัก นี่ก็ไป ก็ไปกับม้วนม้วนเขางาม พี่น้องตอนนี้เฮากะเกี่ยวมาได้หลายเติบแล้วเนาะ นี่ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว ห้าโมงละ ตะเว็นกำลังสิตกดิน แต่ว่า หากะห้าโมงเนาะพี่น้องหกโมงตะเว็นตกดิน นี่ ตอนนี้เราก็เกี่ยวมาแล้วเนาะนี่นาของเราเกี่ยวมาเราก็สิวางพรข้าวให้มันเป็นแถวแบบนี้เนาะมันจั่งบ่ลำบากคนมัด ถ้าว่าเราอั่นวางบ่เป็นระเบียบมันก็ลำบากคนมัดเนาะบัดมัดเขาก็ สิอั่นมัดยาก อันนี้เนาะ การวางพรข้าวเนาะพี่น้อง ถ้าเราวางเป็นระเบียบมันก็มัดสบายนี่ เป็นแถวเป็นทันมันก็เป็นทางเราย่างไปมาสบายแหน่เนาะถ้าเราวางแบบนี้นี่ วางเป็นแถวแบบนี้เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วเราก็สิขึ้นเมือก่อนเนาะเพราะว่า มันก็ค่ำแล้วเราก็สิมาหานึ่งข้าว นี่เราก็เกี่ยวได้หลายเติบเนาะมื้อนี้ เราก็สิเกี่ยวไปอีกหน่อยหนึ่งแล้วเราก็สิเมือเนาะพี่น้อง พี่น้องตอนนี้เราก็สิขึ้นเมือแล้วเนาะ นี่มื้อนี้ก็เกี่ยวได้หลายเติบเนาะมื้อนี้เพิ่นทีมงานตัดก็ได้สามไร่เราเกี่ยวก็ได้หลายเติบเนาะนี่ไร่นี่มันเพราะว่ามันเป็นไร่ใหญ่ ไร่นี่มันสิมีน้ำเบิดมันสิตัดบ่ได้เนาะพี่น้อง เราก็เลยได้เกี่ยวไร่ใหญ่กว่าหมู่ไร่นี่นี่ มื้อนี้เราก็เกี่ยวได้หลายเติบ ตอนนี้เราก็สิเมือแล้วเนาะ นี่ค่ำเติบแล้วในนาเขาเจ้าก็ไร่นี่นะพอเกี่ยวแล้ว งามงาม ข้าวแดง บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนายามมื้อแลง นี่ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง ตู่น้อยก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง ขอบใจทุกคนที่เข้ามารับชมมาให้กำลังใจตู่น้อยเด้อ มื้ออื่นพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องสิมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่ามื้อนี้เราก็สิเมือแล้ว ก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะพี่น้องสบายดี พี่น้องตอนนี้เราก็กำลังสิเมือเนาะ ก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องแดดส่อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบาย มื้ออื่นเราก็สิมาใหม่สิมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะ ลาไปก่อนเด้อพี่น้องสบายดี บรรยากาศ